รู้จักรูเบน อโมริม ซุปเปอร์ฮีโร่ที่ก็มีจุดอ่อนเหมือนกัน Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปี โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ suzuki dot co dot th หรือโชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ อัปเดตใหม่ใช้ไวกว่าเดิม พร้อมนักเตะ สี่ คลาสใหม่ บัลลงดอร์ New Icon Best Legend และไทยเบสอัดแน่น ห้า คน พร้อมอัปเดตการย้ายทีมล่าสุดในซีซั่นนี้กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่ เอฟ ซี ออนไลน์เท่านั้น เล่นบนคอมมันกว่าแน่นอน คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่ง ใช้แล้วถูกใจไม่บาดไม่คันน้องชายสะอาด ขนไม่เป็นตอรู้สึกโล่งสบาย นวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัย ใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายใบมีดเป็นพรีเมียมเซรามิก ไม่กินขนและไม่ขึ้นสนิมกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมหัวรองหวี สอง ขนาด รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มครับ สั่งซื้อราคาพิเศษกดลิงก์ที่ใต้วิดีโอได้เลย สวัสดีครับ แฟนเพจแฟนช่องอ๋องแมนยูสู้ตายครับ วันนี้นำเสนอเรื่องราวของรูเบน อโมริมโค้ชคนใหม่ของพวกเราครับ ที่เข้ามาทำงานในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ พร้อมความคาดหวังอีกมากมายของแฟนๆ เรื่องราวของเขาอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของคนใกล้ชิด ที่เดียร์ติกเนี่ยเข้าไปสัมภาษณ์ถึงโปรตุเกสเลยนะครับ ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราและชื่นชอบ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารของยูไนเต็ดและก็ระบบ เอ ไอ อาจจะไม่ได้แนะนำฟีดของผมขึ้นไปในช่องของท่าน จะได้มาเจอกันบ่อยๆครับ เดียร์ติกพูดถึงพาดหัวเรื่องนี้ได้น่าสนใจครับ ถึงแม้เวลาจะเปลี่ยนแปลงไป แต่บุคลิกของรูเบน อโมริมยังเฉียบคมและไม่เคยเปลี่ยนแปลง นิสัยที่ดูจริงจังของรูเบน อโมริมอาจจะขัดกับบุคลิกของเขาที่มีอารมณ์ขันและมีรอยยิ้มกว้างอยู่เหมือนกันนะครับ ตามคำบอกเล่าของคนใกล้ชิด เขาคือผู้เชี่ยวชาญที่ยอดเยี่ยมในการสื่อสารและเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ ในการที่ทำให้คนรอบข้างอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ทีมงานของเดลติกเดินทางไปยังกรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสเพื่อทำความรู้จักรูเบน อโมริมให้มากขึ้น โดยได้ไปเยี่ยมร้านตัดกุญแจของคุณพ่ออโมริมครับ และพบกับคุณครูประจำชั้นคนแรกของเขา พูดถึงความฝันในวัยเด็กที่อยากทำงานเป็นโค้ชกับเด็กชายที่ชื่อรูเบน อโมริม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นปีสำคัญของพอลล่าครับ เมื่อเขาอายุ ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยเขาได้แต่งงานและก็จบการศึกษาเป็นครูนะครับ เริ่มสอน ในชั้นแรกที่โรงเรียนเอกชน ซี อี บี ไอ Foundation ในเมืองอัลเวอร์กาทางตอนเหนือของลิสบอน ในชั้นนั้นเนี่ยมีรูเบน อโมริมเรียนอยู่ในชั้นด้วย เขาคือเด็กที่มีความสุข คุณครูของอโมริมเริ่มกล่าวครับ ความทรงจำของเขาในครั้งแรกคือจากร้านกาแฟในกรุงลิสบอน ฉันจำได้ว่าเห็นรอยยิ้มของอโมริม รอยยิ้มเดียวที่เขามีในตอนนั้น เขาชอบฟุตบอลมากๆ เขาคือผู้นำในกลุ่มเพื่อนๆเลยที่จะเตรียมการวางแผนในเกมช่วงกลางวันครับ แล้วบอกเพื่อนๆว่าเล่นตำแหน่งตรงไหน เธอไปตรงนี้นะ เธอไปตรงนั้น พอลล่ายังจำได้ว่าเขาเก่งคณิตศาสตร์ด้วยนะครับ แล้วก็ภาษาโปรตุเกสเป็นสิ่งที่อโมริมเฉิดฉายมากๆในชั้นเรียน แต่ฟุตบอลคือสิ่งที่เขารักที่สุดครับ อโมริมเป็นเด็กที่มีระเบียบและจะเล่นฟุตบอลทุกครั้งที่มีโอกาส ไม่ว่าจะเป็นก่อนเข้าเรียนครับ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้า หรือคุณยายที่ใจดีของอโมริมพามาถึงหน้าประตูโรงเรียนก็เข้าไปเตะบอล หรือแม้กระทั่งช่วงพักกลางวันและเลิกเรียน คุณแม่ของอโมริม อันนาเบล่า และคุณพ่อของเขาเวอร์จิโลได้แยกทางกันครับ คุณครูของอโมริมกล่าวว่าสิ่งสำคัญในสภาพแวดล้อมของครอบครัวของเขาที่อบอุ่นก็คืออโมริมนั้นเคารพพี่ชายคนโตของเขาเป็นอย่างมาก แม้ว่าพ่อแม่จะแยกทางกันแต่เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหา คุณครูของอโมริมพอลล่าก็บอกต่อไปว่าเมื่อฉันเห็นรูเบนในโทรทัศน์เนี่ย ฉันเห็นเขาเหมือนตอนเป็นเด็กเลยรอยยิ้มกว้างๆ สิ่งที่เขาพูดก็คือสิ่งที่เขากำลังเป็น ตัดภาพมาที่เคาน์เตอร์ในร้านทำกุญแจของคุณพ่อรูเบนอโมริม เวอร์จิโลเนี่ยกำลังพลิกดูภาพถ่ายหลายร้อยใบครับ ซึ่งเป็นเครื่องหมายเกี่ยวกับเส้นทางในการเล่นฟุตบอลของลูกชาย เขาชนะ สิบ แชมป์ระดับนานาชาตินะครับ สาม แชมป์ที่โปรตุเกส และก็ ห้า แชมป์ลีกคัพในโปรตุเกสด้วยรวมถึงซุปเปอร์คัพ และก็ฟุตบอลถ้วยโปรตุเกส ความสำเร็จนี้สื่อให้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริงของเขาในฐานะนักฟุตบอลและโค้ชในปัจจุบัน เรื่องทักษะการเป็นผู้นำของเขาโดดเด่นมาตั้งแต่สมัยที่เป็นนักเตะอะคาเดมี่ของเบนฟิก้าครับ ที่เบนฟิก้าเนี่ยเขาได้พบกับซีมูเอลครับ แล้วก็โจเอลเปเรล่าโค้ชทีมสำรองของสปอร์ติ้ง ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีโอกาสเข้ามาแทนรูเบน อโมริมในตำแหน่งโค้ชของสปอร์ติ้งลิสบอน รวมถึงโจเซ่โมไรครับ ผู้ช่วยโค้ชของโจเซ่มูรินโญ่ที่อินเตอร์มิลาน เรอัลมาดริด และเชลซี ซึ่งเคยเป็นโค้ชให้กับอโมริมเป็นเวลา สี่ ปี เวอร์จิโลคุณพ่อของอโมริมได้อธิบายถึงตัวลูกชายของเขาว่าเขาเป็นผู้ชายที่ยอดเยี่ยมนะ แล้วก็ในวัยเด็กเนี่ยเขามีความมั่นใจและสงบนิ่ง มีความเป็นผู้ใหญ่สูง เขากลายเป็นกัปตัน เพราะเขามีความสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆร่วมทีม เขาเป็นคนที่ส่งต่อพลังแง่บวกให้กับผู้เล่นคนอื่นๆ เป็นแบบอย่างที่ดี คุณพ่อได้ยกตัวอย่างในเกมดาร์บี้แมตช์ที่เบนฟิก้าเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนครับ เขามักจะเป็นคนที่พูดปลุกใจเพื่อนๆ เชื่อมั่นในการคว้าชัยชนะ ทำนองว่ามาเลยไปกันเถอะ เขามักจะตะโกนแบบนั้นออกมา และเป็นตัวอย่างที่ดีในสนามครับ เป็นนักสู้ เป็นนักวิ่ง การเคลื่อนไหวและพลิกแพลงในการเล่นทั้งเกมรับและก็เกมรุก เขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้และทุ่มเททุกอย่างอยู่เสมอ เป็นเด็กที่มีจิตใจแข็งแกร่งไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ตอนอายุ สิบเจ็ด ปีเนี่ยอโมริมได้รับโอกาสได้เล่นกับสโมสรเบเลเนเซส แต่ก็โชคร้ายได้รับบาดเจ็บช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้าย เกมนัดนั้นเนี่ยเจอกับทีมกิมนาเซียครับ เดอคอรออีออส ทีมจากตอนใต้ของลิสบอน ซึ่งพวกเขาคว้าแชมป์เยาวชนมาครอง การที่เขาไม่มั่นใจว่าตัวเองจะเล่นได้เนี่ย แต่เขาก็ถูกให้ไปเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แทนมิดฟิลด์นะครับ เพื่อมีการปกป้องตัวเองมากขึ้นเลี่ยงต่อการบาดเจ็บ และเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนทำให้โค้ชเนี่ยประทับใจ โดยไอดอลของเขาหรือว่าแบบอย่างในการเล่นฟุตบอลของเขาก็คือเซดินซีดานครับ แล้วก็เฟร์นโดเลรอนโด เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจสูง โอโมริมไม่ชอบยอมแพ้ แล้วก็ยังคงเป็นเช่นนั้นอยู่ถึงทุกวันนี้ คุณแม่ของเขาเนี่ยกับชิโมอัลก็เล่าให้ฟังต่อเกี่ยวกับอารมณ์ที่ไม่ดีของอโมริมเวลาฟุตบอลไม่ชนะนะครับ หรือว่าปราชัยต่อคู่แข่ง แม่ก็บอกว่าพวกเราไม่ควรติดต่อไปหาเขาเวลาที่ผลการแข่งขันไม่เป็นดั่งใจครับ จนกว่าจะถึงวันถัดไป ผมเห็นน้ำตาในดวงตาของเขาเมื่อทีมแพ้ดาร์บี้แมตช์โมไรเล่าให้ฟังถึงบรรยากาศที่คุกรุ่นเวลาที่โอโมริมไม่ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการครับ เขาบอกว่าโอโมริมมีความปรารถนาที่จะชนะเขารับไม่ได้ในสิ่งที่ต่างจากที่พวกเขาคาดหวังเอาไว้ แต่ทันทีทันใดนั้นเขาคือคนที่จะรวมจิตรวมใจให้ทีมเป็นหนึ่งเดียว และพร้อมจะกลับมาสู้ในนัดถัดไป วันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ โมไรก็ได้พาทีมที่ประกอบไปด้วยกัปตันเยาวชนของสปอร์ติ้ง เบนฟิก้า และเบเลเนเซส นั่นก็คือรูเบน อโมริม ไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์ระหว่างสมาคม ซึ่งมีคริสเตียโน โรนัลโดอยู่ในกลุ่มผู้เล่นชุดนั้นด้วย อดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และโค้ชคนต่อไปของยูไนเต็ด นั่นคือสิ่งที่คุณพ่อของอโมริม เวอร์จิโลเล่าให้ฟังต่อพร้อมชี้ไปที่รูปของเด็กหนุ่มสองคน ด้านโมไรก็กล่าวเสริมว่าอโมริมและโรนัลโดไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้ เพราะโรนัลโดคือผู้ที่ทำประตูที่มีบุคลิกโดดเด่นแตกต่างออกไป แต่รูเบน อโมริมคือคนที่ทำให้คนอื่นรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว โมไรนั้นชื่นชอบอโมริมเป็นอย่างมากครับในวัยเด็กที่เข้มแข็งตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา หลังจากที่โมไรออกจากเชลซีครับ เพื่อสร้างเส้นทางในฐานะโค้ชคนใหม่ของอัลทยาสปอร์ในตุรกี เขาพยายามที่จะเซ็นสัญญากับโอโมริมเข้ามาช่วยงาน แต่ก็ไม่สามารถทำข้อตกลงได้ทันเวลา เมื่อได้ยินมาว่าเขาจะทำงานเป็นโค้ช มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เพราะเขาเป็นคนที่มีบุคลิกและคุณสมบัติที่เป็นแบบนั้น แล้วคอยช่วยเหลือผู้อื่น คาร์ลอส ปิแลส อีกหนึ่งบุคคลสำคัญครับที่อยู่ในบทความนี้ด้วย และก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจ เขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงสโมสรคาซาเปียครับทีมในดิวิชั่นสามซึ่งคาร์ลอส ปิแลนเนี่ยเป็น ผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรดังกล่าวซึ่งพวกเขาเคยไปเล่นในรอบเพลย์ออฟมาแล้วถึงสองครั้งในสามปีก่อนหน้านั้นครับแต่ไม่เคยไปถึงรอบสุดท้ายเพื่อจะทำให้ทีมเข้าไปสู่ลีกที่สูงกว่าได้ในเดือนเมษายนปี สองพันสิบแปด เนี่ยการค้นหาโค้ชใหม่ได้เริ่มต้นขึ้น ปีแรกได้พบกับอโมริมที่ร้านกาแฟใกล้บ้าน ของอโมริมนั่นเองใกล้สนามสปอร์ติ้งในลิสบอนครับในปีถัดมาเนี่ยอโมริมอายุสามสิบสองปีเขาตัดสินใจเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพโดยมีแชมป์ติดมือสิบรายการและได้ลงเล่นฟุตบอลโลกสองครั้ง เขายังไม่เคยเป็นโค้ชมาก่อนแต่เขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์การเล่นในสิ่งที่เขาชอบครับและไม่ชอบในพฤติกรรมของโค้ชแต่ละคนที่เคยร่วมงาน อโมริมได้รับอิทธิพลแท็กติกฟุตบอลจากจอร์จเชซุสโค้ชคนเก่าของเขาที่เบเลเนเซสและเบนฟิก้าที่ใช้ระบบ สาม สี่ สาม ตอนนี้เนี่ยจอร์จเชซุสคุมทีมอัลฮิลาลในซาอุดิอาระเบียโจเซ่มูรินโญ่เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจของรูเบนอโมริมครับเคยมาช่วยงานในหลักสูตรการฝึกสอนระดับสูงที่มหาวิทยาลัยลิสบอนซึ่งนำไปสู่การฝึกงานกับมูรินโญ่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปี สองพันสิบเจ็ด หนึ่งสัปดาห์ด้วยกันเตียโก้ ลิเบโลเพื่อนสนิทอีกหนึ่งคนของรูเบนอโมริมที่สนิทกันมากว่า ยี่สิบห้า ปีครับบอกว่าโจเซ่มูรินโญ่และเชซุสคือโค้ชที่ยอดเยี่ยมแต่รูเบนเนี่ยมีวิธีการของเขาเองในการสื่อสารกับผู้อื่นและสร้างทีมในแบบของเขาเขาไม่ได้พยายามจะเป็นคนอื่นกลับไปที่ปีแรสครับพยายามโน้มน้าวใจให้อโมริมเข้ามาร่วมงานที่คาซาเปียแม้ว่าจะไม่มีคุณสมบัติเหมาะสมในฐานะโค้ชก็ตามแต่เขาบอกว่าเขาเห็นบุคลิกของอโมริมและชื่นชอบคิดว่าจะเป็นโค้ชที่สมบูรณ์แบบซึ่งคาร์ลอส ปิแรสก็ได้บอกอโมริมถึงเหตุผลที่เขาดึงเข้ามาทำงานที่คาซาเปียว่ารู้สึกแบบนั้น ที่อโมริมมีความพิเศษเหมือนเป็นนักมายากลเขารู้ว่าต้องพูดอะไรในทุกช่วงเวลาของเกมเขาเข้าใจทุกอย่างในช่วงเวลานอกสนามและในสนามและเขารู้ว่าจะนำทีมอย่างไรแบบที่ไม่มีใครทำได้ปีแลสเล่าต่อว่าทุกคนตกหลุมรักเขาครับที่คาซาเปียเขาแตกต่างไปจากคนอื่นโดยสิ้นเชิงแต่คาซาเปียก็ประสบความพ่ายแพ้ในสองเกมแรกของฤดูกาล แล้วอโมริมก็บอกปีแลสว่าหากเขาแพ้เกมต่อไปเนี่ยเขาจะลาออกทันทีเพื่อเป็นการรับผิดชอบ แต่ว่าบอร์ดบริหารของคาซาเปียก็บอกให้อโมริมใจเย็นลงโน้มน้าวใจเขาทำงานต่อเดี๋ยวมันจะมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นเองซึ่งปีแลสบอกว่าไม่มีทางที่จะให้เขาออกจากทีม คาซาเปียเริ่มชนะเกมถัดไปครับแล้วก็อโมริมเลือกจะเปลี่ยนระบบจาก สี่ สี่ สอง ไปเล่น สาม สี่ สาม ซึ่งเป็นระบบที่เขาใช้ตั้งแต่ตอนอยู่บราก้า บี ครับมาที่บราก้าชุดใหญ่และสปอร์ติ้งลิสบอน หลังจากนั้นทีมก็เริ่มต้นแบบไม่แพ้ใครครับเขาเป็นคนที่มีระเบียบวินัยทำงานหนักมากมีทักษะการสื่อสารที่เป็นธรรมชาติสามารถทำให้ผู้เล่นในทีมเนี่ยทำทุกอย่างตามที่เขาคิดได้อย่างสมบูรณ์แบบนี่คือสิ่งที่ปีแรสบอก โดยสิ่งที่อโมริมมักจะทำก็คือสื่อสารด้วยวิธีการที่ยอดเยี่ยมใช้คำพูดเพียงไม่กี่คำแต่เข้าใจง่ายและทำให้ทีมมีความสามัคคี การที่สโมสรคาสเปียเป็นทีมกึ่งอาชีพนะครับไม่ใช่สโมสรอาชีพแบบเต็มตัว จึงมักจะมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่พอสมควรครับอโมริมเลือกจะเข้ามาจ่ายเงินเพื่อช่วยทีม แล้วก็ช่วยผู้เล่นด้วย นักเตะคนหนึ่งไม่สามารถจ่ายค่าเช่าบ้านหรือดูแลลูกๆได้ รัฐบาลคอยจะขู่ว่าจะเอาลูกๆของเขาไปจากนักเตะคนนั้นและคนที่รักครับอโมริมสัญญากับเด็กคนนั้นว่าจะจ่ายค่าเช่าบ้านทุกๆเดือน แล้วอโมริมก็ยังคงจ่ายค่าเช่าบ้านให้จนถึงทุกวันนี้ แต่ทุกอย่างก็มีอุปสรรคครับ สโมสรคาสเปียโดนสมาคมฟุตบอลโปรตุเกสสั่งแบนอโมริมเป็นเวลาหนึ่งปี เพราะว่าเขาไม่มีใบอนุญาตที่ถูกต้องในการเป็นโค้ช ถูกลงทะเบียนอย่างเป็นทางการว่าเป็นเพียงโค้ชฝึกงานเท่านั้น แต่ในเวลาต่อมาบทลงโทษดังกล่าวได้ถูกยกเลิกไปจากการฟ้องศาลที่เกิดขึ้นครับ แล้วอโมริมก็ตัดสินใจลาออกในเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า คาร์ลอส ปิแลส ผู้อำนวยการกีฬาของคาซาเปียก็ไม่เห็นด้วยครับ คิดว่ามันไม่ยุติธรรมเลยที่จะมีคนพยายามขัดขวางการทำงานของโอโมริม เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของสโมสรครับ แต่ในท้ายที่สุดนักเตะชุดเดิมของคาซาเปียก็เล่นระบบที่โอโมริมได้ติดตั้งไว้ให้สุดท้ายพวกเขาก็ได้เป็นแชมป์และได้เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกที่สูงกว่า รูเบน อโมริมได้ปฏิเสธงานจากเบนฟิก้าและก็เอสโตริลสโมสรในโปรตุเกสสองสโมสร และเขาเลือกรับงานถูกแต่งตั้งเป็นโค้ชทีมสำรองของบราก้าหรือว่าบราก้าบีครับ จากนั้นก็ได้รับการโปรโมทขึ้นมาเป็นโค้ชหลักของทีมชุดใหญ่แทนที่ริคาโดซาปินโตที่ถูกไล่ออกไปในอีกสามเดือนต่อมา จากการลงสนามในเกมแรกในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ นะครับ เขาไม่แพ้ สิบเอ็ด เกมจาก สิบสาม เกม โดยแพ้เพียงแค่เกมในยูโรปาลีกเท่านั้น ซึ่งช่วงที่อโมริมอยู่ที่บราก้าและขึ้นมาที่บราก้าชุดใหญ่เนี่ยเป็นช่วงมกราคม สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นรอยต่อที่บรูโน่ แฟร์นันเดสย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพอดีนะครับ แต่หลังจากนั้นเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ ครับ เดือนที่สามของปีนั้น อโมริมก็ถูกเลือกให้คุมสปอร์ติ้งลิสบอน ในประสบการณ์ลีกสูงสุดของโปรตุเกสในเวลาเพียงแค่สองเดือนจากที่คุมบราก้าชุดใหญ่ สปอร์ติ้งจ่ายเงินค่าฉีกสัญญาให้บราก้า สิบ ล้านยูโรครับ ซึ่งถือว่าเป็นค่าฉีกที่แพงที่สุดอันดับสามของโลกในตอนนั้นสำหรับตำแหน่งผู้จัดการทีม สปอร์ติ้งอยู่ในช่วงเวลาที่ย่ำแย่ แล้วก็เหมือนกับเป็นสงครามกลางเมืองเลย มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีในการมาเป็นโค้ชของสปอร์ติ้ง แต่ว่าโอโมริมก็รับผิดชอบได้ทุกอย่างครับ มันมีความกดดันมหาศาล และก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับทุกคนในทีมด้วย ยกเว้นบางคนที่รู้จักโอโมริมอยู่แล้ว โคเซ่ ชิเออิราครับ อดีตทีมงานแมวมองของสปอร์ติ้งเนี่ยก็ได้บอกกับแอตเลติกว่ามีปัญหาหลายอย่างกับการเปลี่ยนแปลงมากมายที่สปอร์ติ้งครับ ทุกอย่างเริ่มใหม่หมด เมื่อรูเบน อโมริมมาถึง เขานำวัฒนธรรมที่แตกต่างมาสู่สโมสร สู่บอร์ด และทุกคนที่นั่น เขาคือบุคคลที่สมบูรณ์แบบในทุกๆด้าน และก็ได้ร่วมงานกับฮูโก้ เวียนาผู้อำนวยการกีฬาของสปอร์ติ้ง ซึ่งเวียนาบอกว่าโค้ชคนนี้แตกต่างไปอย่างเห็นได้ชัด เขานำเอาความเห็นอกเห็นใจเข้ามาพยายามที่จะจริงจังในการทำงานร่วมกับทุกคนครับ แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถทำให้ทุกคนมีสมาธิกับตัวเองได้ด้วย สโมสรมีปัญหามากมายเกี่ยวกับการสื่อสารจากทีมและบอร์ดบริหารครับ แต่เขาแก้ปัญหาได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปัญหาเหล่านั้น และเขาก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจกับหลักการของเขา แต่คุณก็สามารถเข้าใจได้เพราะว่าเขารู้วิธีการเอาชนะหัวใจคน พูดถึงจุดอ่อนของอโมริมครับ ที่ริเบโลเล่าให้ฟังหลังจากรู้จักกันมากว่า ยี่สิบห้า ปี ก็คือบางทีเขาอาจจะตรงไปตรงมามากเกินในการแสดงความเห็นบางครั้งในวงการฟุตบอล น่าจะกลายเป็นปัญหาได้ เขาพูดสิ่งที่สมควรพูดโดยไม่ได้กังวลอะไรครับ เขาไม่เอาอกเอาใจคนอื่น เขามีจุดอ่อนบ้างแหละ ทุกคนก็ต้องมี แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าเราไม่ชอบเขา อโมริมเนี่ยสามารถคุมสปอร์ติ้งลิสบอนทำงานร่วมกับฮูโกเวียนาแบบพี่น้องได้เป็นอย่างดีครับ บางทีรูเบนอโมริมอาจจะถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้ดึงตัวไปเป็นกุนซือใหม่แทนเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ได้ถ้าเป๊ปออกจากทีม เพราะฮูโกเวียนากำลังจะเข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่นะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้เริ่มงานในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า พวกเขาทั้งคู่เป็นเหมือนมือขวาและมือซ้ายทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดที่สปอร์ติ้งลิสบอน นอกจากอโมริมจะเก่งเรื่องแท็กติกเรื่องการ coaching แล้วเขาเคยเป็นนักวิเคราะห์ในทีวีด้วยนะครับในปี สองพันสิบเก้า ทีวีของโปรตุเกส ที วี ไอ ได้รับคำจำกัดความในการวิเคราะห์ว่าสั้นแต่หวาน ก็คือวิธีการที่เขาอธิบายอ่านเกมมันชัดเจนและก็เรียบง่ายครับ แต่ที่แตกต่างออกไปจากคนอื่น เขามักนำเสนอแนวคิดใหม่ๆในการเล่นอยู่เสมอครับ สิ่งที่แปลกใหม่คือการสื่อสารและมักจะมาด้วยความจริงใจและเป็นธรรมชาติ หลังจากนี้ทุกเวลาของรูเบน อโมริมจะมีค่ามากๆครับ ในช่วงเวลาว่างเขามักจะไปยิมไปชกมวยหรืออยู่กับครอบครัว อยู่กับภรรยามาเรียจูอัล เดียโก้ครับ แล้วก็ลูกชายสองคน มิเกล แล้วก็มานูเอล ตั้งแต่เริ่มเป็นโค้ชมานะครับ เขาก็มีเวลาให้ครอบครัวน้อยลง และเส้นทางใน หก ปีก่อนหน้านี้กำลังก้าวกระโดดไปอีกขั้นกับการมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเพื่อนของเขาเนี่ยไม่ประสงค์ออกชื่อเพื่อปกป้องเรื่องของความเป็นส่วนตัวนะครับ บอกว่ารูเบน อโมริมเนี่ยคือซุปเปอร์ฮีโร่ที่สามารถทำทุกอย่างเองได้ครับ และคิดว่าไม่มีความท้าทายใดเกินเอื้อมมือเขา แต่ในท้ายที่สุดแล้วครับ จากบทความของเดลติกก็บ่งบอกชัดเจนว่ารูเบน อโมริมก็มีจุดอ่อนเหมือนกัน เหมือนกับคนทั่วไปครับ และความคาดหวังที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นสูงมากๆ ระบบหลังสามที่เปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นโดยสิ้นเชิง และความคาดหวังจากแฟนบอลที่เข้าสู่ยุคใหม่เต็มตัว เป็นสิ่งที่เขาต้องพิสูจน์และน่าให้กำลังใจเป็นอย่างยิ่งครับรูเบน อโมริม โค้ชคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ